อัปเกรดถนนทาง วันนี้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะฮะ เป็นไงบ้างครับ ช่วงนี้โควิดนะฮะ ล็อกดาวน์กันหน่อยนะล็อกดาวน์กันหน่อย โอ้เรามาระวังกันด้วยนะขับรถขับลานะ ขณะนี้อยู่ที่ สี่แยกนะ โรงพยาบาลหาดใหญ่นะสิ ก็ทุกคนนะตลาดปิดนะครับก็มาขายของหน้าบ้านกันเยอะนะ ไม่จะเป็นขายไก่ขายไก่สดนะครับขายผักขายอะไรนะคือเป็นการต่อยอดนะเป็นการที่จะนะฮะ อยู่บ้านด้วยนะครับแล้วก็ขายของได้ด้วยนะ แล้วก็เขียนป้ายนะที่ เขียนเบอร์โทรที่ร้านในตลาดนะว่า ติดต่อ ซื้อไก่ซื้อผักซื้อขนมนมเนยนะได้ที่ เบอร์โทรนี้นะครับแล้วก็ที่บ้านนี้เหมาได้เลยประมาณนี้ก็อยู่ในอำเภอเมืองหาดใหญ่กันทุกคนนะฮะ นี่ฝั่งนี้เป็นโรงพยาบาลหาดใหญ่นะเป็นที่พักนะครับ ของคุณแพทย์แล้วก็คุณนางพยาบาลนะนางพยาบาล เอาไปกันต่อนะใครไฟเขียวแล้วนะครับ จะตรงไปก็ได้นะเลี้ยวซ้ายก็ได้เลี้ยวขวาก็ได้นะเพราะหาดใหญ่เป็น เหมือนกับ ตารางหมากฮอตนะครับไปทางไหนก็ได้นะ เอฟ ซี เป็นสี่แยกสามแยกนะ เยอะเยอะเยอะ ทางนี้ติดไปอีกทางหนึ่งก็ไปทางสามารถจุดมุ่งหมายเราเดียวกันนะ เอฟ ซี ข้างหน้าก็จะเป็นนี่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งหาดใหญ่นะ ตรงนี้เลยนะ ผมเคยเรียนที่นี่นะครับ นี่ข้างหน้าจะเป็น ตรงไปนะเป็นย่านการค้านะแล้วก็สายรถไฟนะฮะแล้วก็ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเทศบาลนะ เอฟ ซี ผมขอไปย่านการค้าแล้วกันนะ เอฟ ซี นี่ ผมอยู่หาดใหญ่มาเกือบสี่สิบหกปีนะ เอฟ ซี เห็นตั้งแต่ ดินว่าง ดิน มีการซื้อขายเป็นสร้างตึกสร้างอะไรกันเยอะนะ นี่มาหน้าหอนาฬิกานะ เอฟ ซี ไฟแดงนะข้างหน้ารอเวลาแบบหนึ่ง ทุกเส้นทุกซอยนะ นี่นะหอนาฬิกานะ ทุกอย่างมีระยะนะระยะเวลาของเขา เราก็เหมือนกันนะมีระยะเวลาของเราด้วยนะ เอาละครับไปกันต่อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนี่นะ เส้นนี้คือตารางหมายถึงว่าคนนี่ยืนเยอะยืนเยอะมากสมัยก่อนนะเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมานะมีรถตู้รถบัสนะอยู่ในใจกลางเมืองหาดใหญ่นะทำให้จราจรติดขัดกันเยอะนะตั้งแต่นั้นมานะมีการย้ายออกไปนะก็คือโล่งเลยนะ เอฟ ซี คนเริ่มจะมีรถกันเยอะนะมีบ้านมีรถมีรถมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์นะมีอำนวยความสะดวกกันเยอะนะทุกคนมี งานทำนะ เอฟ ซี ข้างหน้าก็จะเป็น สายหนึ่งนะ รัตนะ ในสายหนึ่ง ขณะนี้ผมจะเลี้ยวถนนสุภละ สุภลัง สารลังสรรค์นะ เอฟ ซี สุภาษาลังสรรค์นะฮะ นี่กิมหยงนะ เอฟ ซี เซ็นเซอร์เตือนอีกแล้วนะกระโปรงหน้ากระโปรงหลังไม่รู้จะเปิดอยู่นะ เอฟ ซี ผมขอเลี้ยวทาง ถนนนิพัฒน์อุทิศนะนิพัฒน์อุทิศ สามนะครับ เอฟ ซี ก็คือสายสามนะนี่คือเป็นย่าน ไชน่าทาวน์ไชน่าอ่าเป็นย่านการค้าเลยนะ เอฟ ซี เหลือเชื่อนะวันนี้มีการหลับนอน เพราะว่ามาเลเซียไม่มานะ เอฟ ซี ช่วยๆกันนะ เนี่ยมีตรงนี้ก็มีสายสายไฟฟ้าลงดินนะมีเฉพาะเสาที่สำคัญนะ อืม โควิดหายไปนะความเจริญ ความ คึกคืนจะกลับมานะสิแต่ว่า ช่วงนี้ฮะขอ พักผ่อนอยู่ที่บ้านนะ ผมขอเลี้ยวทางนี้แล้วกันนะเพื่อป้องกัน เว้นหน้าแหละ ป้องกันรถติดนะ สิบห้ามันไฟเขียวพอดีนะ เอฟ ซี ตรงนี้รถเยอะนะโอ้ เดี๋ยวหน้าไฟแดงนะคงจะติดหลายหลายซอยนะคงจะไปทางนี้แล้วกัน รถทางเดียวนะนี่ฮะหาดใหญ่โพลิสฮะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะ <laughs> ตำรวจท่องเที่ยว จะเพียวรีบออกจากหาดใหญ่นะเดี๋ยวจะไปปัตตานีแล้วก็ยะลานะ เอฟ ซี เดี๋ยวกลับจากนี้ก็โควิดอีกนะ เอฟ ซี ต้องระมัดระวังกัน เอาละ เราเลี้ยวขวาแล้วกันนะนี่ฮะชีวะนะแถวนี้เลยนะ เป็นร้านขายบุหรี่ขายเหล้านะขึ้นชื่อ ตั้งแต่ เราจะเป็นเด็กนะ เอฟ ซี อย่างนี้ยังมีอยู่ไหมโอ้มีกระชายดำด้วยนะ อย่างนี้ขายดีนะพวกกระชาย ป้องกันโควิดนะฮะ เป็นไงบ้างครับเงียบเหมือนกันนะแต่ว่ามันมีความเปรียบ กับผิดกับสมัยก่อนนะ เอฟ ซี ผิดกันมากเลยนะฮะ ผมขอถึงเลี้ยวซ้ายแล้วกันนะ เอฟ ซี คือไปได้หมดนะจะไปซ้ายไปตรงไปขวานะ จุดหมายเราที่เดียวกันได้หมดเลยนะ แต่ต้องระวังรถด้วยนะ เอฟ ซี เอาละฮะนี่ถนน ถนนอะไรเนี่ย เอ่อสีภูวนาถนะครับ เอฟ ซี ตรงไปนะ ที่ผมผ่านมานี่ผมก็ไม่อยากติดไฟแดงนะ เอฟ ซี อืม ผมขอเลี้ยวด้านขวาแล้วกันนะ เอฟ ซี เฮ้ยตรงไปก็ได้จริงๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอดีไฟเขียวพอดีนะข้างหน้าเราเนาะแต่ไม่เป็นไร ขอเลี้ยวนี้แล้วกัน ไปได้หมดนะหาดใหญ่นะ เอฟ ซี เหลือเชื่อนะ นี่ต้องดูด้วยเดินทางเดียวกับวันเวย์ครับดูให้ดีนะ เอฟ ซี ดูให้ดี ดูให้ดีนะ เอฟ ซี ก็วันนี้มาอัปเดตถนนทางนะฮะ ขณะนี้อยู่แถวปอนพลนะ เอฟ ซี หลังแดน่านะฮะ ห้างแดน่าหาดใหญ่นะครับไม่ใช่ปัตตานีนะ เอฟ ซี ทุกคนคุ้นๆกันอยู่นะฮะพวกสาย สายสายสีเทาสาย เอ่อสีเขียวสีแดงนะ เป็นทางลัดด้วยนะเป็นทางลัด อืม เป็นไงบ้างครับอัปเดตถนนทางอำเภอเมืองหาดใหญ่นะฮะ เส้นที่เราไม่เคยไปเราเคยไปนะคุ้นๆกันหรือเปล่านะฮะ เส้นทางหนีตำรวจนะเส้นทางหนี เพื่อนนะ เส้นทางหนี เอ่อ เจ้าหนี้นะ เอฟ ซี <laughs> ก็เย็นหยดงันนะใช่ เอฟ ซี บางทีเราไปทางชุมชนมันก็รถเยอะนะแต่ว่า เราก็เบี่ยงเบี่ยงไปนะฮะไม่ว่ากันนะ นี่ฮะ อืม โอเค เราก็ขอตรงไปแล้วกันนะที่เดียวเลย เนี่ยเลี้ยวขวาก็ได้นะ เราไม่เลี้ยวเลี้ยวหนึ่งคือเลี้ยวหนึ่ง นะเลี้ยวสองนะซอยนี้นะเราไม่เลี้ยวก็เลี้ยวได้เหมือนกันนะ เลี้ยวสาม เนี่ยสามซอยนี้นะสามารถไป ประตูทางเข้าของเซ็นทรัลเฟสนะฮะ เซ็นทรัลเฟสหาดใหญ่ครับ แล้วขอตรงไปแล้วกันนะ เอฟ ซี นี่ ตรงไป เซเว่นก็อยู่เยอะนะมีปัญหาอะไรก็อย่าโอ้ยเขาบอกห้ามเลี้ยวนะแป๊บนึง ผมขอ ถอยหลังนิดนึงนะ ห้ามเลี้ยวอ่ะ โอเค อ่าเลี้ยวขวานี้แล้วกันนะเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันห้ามเลี้ยวนะ เอฟ ซี พอห้ามเลี้ยวปุ๊บเดี๋ยวไปติดจราจรติดขัดนะ เอฟ ซี แล้วก็ตรงทางนี้แล้วกันนะ มาขนส่งนะฮะ รถตู้รถบัสหาดใหญ่นะที่ตึกสูงๆอยู่นะตรงข้างหน้าเรานะที่มีบันไดขึ้นเป็นชั้นๆนั่นคือที่จอดรถของเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะ นี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ เขาพยายามทำเป็นวงๆนะ คือไปทางเดียวกันนะ ป้องกันการสวนกันทำให้การจราจรติดขัดนะฮะ เอฟ ซี เทศบาลนครหาดใหญ่ก็ทำดีนะ เอฟ ซี อยู่ที่การไอเดียความคิดนะ ที่เป็นกำแพงที่เราดูอยู่นะนี่เป็นของ ขนส่งนะมินิบัสนะรถเมล์ต่างๆนะ